จะเป็นยังไงถ้าเราให้สตรีมเมอร์ 10 คนมาหมุนวงล้อของเรา โดยจะมีอยู่ 2 วงล้อนะครับ วงล้อเพื่อแบ่งทีม ใครจะได้อยู่ทีมใครให้โชคชะตานำพาและวงล้อสุดท้ายก็คือ วงล้อฮีโร่ครับทุกคน วงล้อฮีโร่จะเป็นตัวพลิกสถานการณ์และก็สร้างความบันเทิงอย่างมากในวงล้อแห่งความเกรียนครั้งนี้ แต่เอาจริงๆนะผมดูจาก line up แล้วน่าจะบันเทิงตั้งแต่ตอนที่หมุนวงล้อหาทีมนะครับ เช่นถ้าชิคเก้นวีได้อยู่กับตองอินเตอร์ ร้อนตั้งแต่เริ่มแน่นอน โอเค ไปเริ่มหมุนวงล้อกันทุกคน ทีมแรกครับผมหัวหน้าทีมไปเลยบอมคนป่าหรือว่าวาบอมคนป่าหัวหน้าทีมหนึ่ง
กดหัวหน้าทีมสองหัวหน้าทีมสอง
ใช่ครับหัวหน้าทีมสองที่อยู่ตรงข้ามกับบอมคนป่าไอเอกปะเนี่ยหรือพี่ต๋องไอเอก
เฮ้ย
ไอเอกว่ะ
อ้าว
ไอเกียร์ไอเกียร์
ทีเลยนะ
เดอะเป็ด
เดอะเป็ดบอมกันป่า
เราได้อยู่ทีมเดียวกันสักที
และคนที่ได้อยู่ทีมเดียวกับไฮบริดเอ็ก
โอ้แน่นอนก็ต้องเป็นพี่ชายผมอยู่แล้วปะ
ชิคเก้นวีหรือเปล่าแต่
ว้าว
ว้าว
พี่ชายผมพี่ชายผม
คนที่สามครับผมกายหงิดครับ
เฮ้ยเขามีลมทับกันเขามีลมทับกัน
ไม่เป็นไรผมไปเล่นตำแหน่งอื่นได้กิดเนี่ยชิคเก้นวี
พี่ชายผมเอ้
ใครไม่รักเพื่อนไม่รู้แต่กูรักมึงพี่ดวง
ไอเอกไปกูไม่อยากอยู่เอก
ศึกใส่เลือดหรือเปล่า
ทำไมวันนี้กูผิดหวังเยอะจังวะ
รู้สึกว่าจะเป็นคนสุดท้าย
พี่ชายที่แสน
เอาไอ้ต๋องไปไอ้ต๋องไอ้ต๋อง
ครับผมได้ mage มาโอเค mage ไม่ทับกันแล้ว
กูว่าได้พี่ต๋องช่วย
กูว่าต๋องออกมาแน่เลยอ่ะไอ้ต๋องแน่เลย
แล้วพลิกนี้เหมือนว่าทุกคนจะเรียกร้องต๋องอินเตอร์
ไกอันนี้ยังไม่เอาอันนี้ยังไม่เอาขอหมุนอีกที
ได้
อันนี้ยังไม่เอา
ขอหมุนอีกทีจัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พูดผิด ไม่ใช่ถูกแล้วไอ้กาย
เฮ้ยแต่ว่าโชคชะตายังคงอยู่
เฮ้ย
สวัสดีครับ
หมุนอีกที
พูดไม่วงล้อหัว
ไม่ มันไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้
ก็พี่วีไปบอกให้ตุ่มใหม่อ่ะ
อันนี้ยังไม่เอาอันนี้ยังไม่เอาขอหมุนอีกที
แต่เอ้ยพี่วีอย่าเพิ่งยังมีโอกาส
ไอ้ต่องอะ
ยังมีโอกาสได้กินงายอยู่ในพริก
คือโอกาสกินงายอะไรกูไม่สนแล้วคือไอ้ต่องไปอยู่ใครอะก็คือถ่วงดุลไปแล้วอะกูได้กินมาก็เท่านั้นแล้วอะตอนนี้
แล้วมันว่าไกลกินงายมัน
เอ้ย
ไม่พี่วี
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลือกฮีโร่อีก
อ๋อ
เออว่ะใช่เราเลือกฮีโร่อีกพี่
มีฮีโร่อีกเหรอ
มันจะไม่ได้แบบไปเลือกตัวที่หลังนะเอาไง
ไอ้นี่บอมนี่บอมไง
อีชาอีชา
บอมคนป่าเล่นอีชา
เออเอาไปเลยครับตัวเนี้ย
ได้
เก่งนะก่อบอม
อ่ะแล้วก็ไอเอกไฮบริดเอ็กอันนี้ไอเอกไฮบริดเอ็กถูกไหม
ไฮบริดเอ็ก
ใช่ใช่
เอกไฮบริดเอ็กปุ๊บ
เฮ้ยอะไร
แมนเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหคนโกงโกงจัด
เอาว่ะเราตัวเราดีกว่า
ไกลตัวไปไกล
ตัวปลาไกลๆแต่เหมือนจะได้มาจ้าที่ตีไกลเหมือนกันหรือเปล่า
เฮ้ยทีมนี้ก็มาไกลเว้ย
กูได้ mage 2แล้ววาวาเกมเมอร์ main mage แต่ว่า
ก็ได้ mage พี่ เห็นไหมผมบอกแล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เปน่าหรือเซเนี่ยเปน่า
เฮเลนต้องเฮเลน
ต้องเฮเลนเฮเลนไอ้วงล้อเก่า
ได้เฮเลนได้
เฮเลนมันเตือนนะบ้าของกาย
พี่กายก็เอาโยนไปเซนกงเซนก้าไป
อูกาลี
กาลีวะ
พิกซี่ป่ะ
สยองไป
เวท3มาฟิน
พี่มัฟทีมเราได้ตัวดีมา 2-3 ตัวเลยนะพี่
ตัวอะไรวะน่ะ
ตัวอะไรวะ
ทาจิ
เฮ้ยได้อยู่
ฮีโร่ฝั่งนั้นแม่งโคตรดูดีเลยมึงดูฝั่งเราอีชามาจ้ากาลีเมื่อ main mage ที่เล่น mage มาทั้งชีวิต
โทษ
ไม่เอา mage แล้วก็ได้ทีม mage 3ตัวแล้ว
กูได้กินว่ามี mage อีกว่ะ
เฮ้ย
ยังไม่เคยเล่นไบแต่เกมไม่เคยเล่นเลยสักครั้ง
ตองอินเตอร์
เออว่ะมาลงไปแล้วกัน
อันนี้ใครอ่ะพี่ตอง
ตองอินเตอร์
ตอง
อุ้ย
แรดว่ะเฮ้ย
เราได้ mage แล้ว
ได้แรดนี่ฮะ
สวย
เดอะแฟต
มันครบคอมจะไว้เอาไปชนะไว้ได้
เขามี
กินงายพร้อมยัง
พร้อมกดเลยกันเลย
ไปครับผมกิตงายจะหน้าหงายไหมกับฮีโร่ที่ออกมา
เล่นทุกตัวเพื่อน
เล่นได้ทุกตัวแต่ถ้า mage 5กูก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ฮึบ
อย่าบอกนะ
มาไกล
สี่
เฮ้ย
อุ้ยแล้วขึ้นไปอีกหนึ่งนะกูบอกเลยโดนกู
ชิคเก้นวีพี่วีพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พี่วี
หน้าคอมแบรนด์เฮเลน
โหดตาโหดโหด
เฮ้ย
อ้อย
อารัม
กิลเดอร์
กิลเดอร์
แต่ก็ได้อยู่กิลเดอร์ป่าพี่ไหวอยู่
ฮีโร่ฝั่งโกงเอาเรื่องแต่ไม่เป็นไรแม้จะเป็น mage 4แต่เราไหวเรามีกิจง่ายไปครับโอ้ mage 4
ตัวเดียวที่ไม่เคยเล่นในเกม
ไม่เคยเล่นก็เล่นได้น้องกด ulti ตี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 ไปเถอะ skill play counter everything กับน้องไปลุยเฮ้ยได้เลยนะ
สั้นจังวะ
ได้ละกูไป
ผมเจอพี่ต๋อง
เล็ดกู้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 เฮ้ยเขาฟาร์มช้าเขาฟาร์มช้าเขาฟาร์มช้าแต่การเล่นให้หน่อยโดนปะวะเลดกูข้ามไปเลยแล้วกัน
กูเดินก่อนกูเดินก่อน mage เขากูเดินก่อน mage เขา
ตายแล้วตายแล้วตายตาย
กูดักกูดัก
ห้า
โอเคสวย
สวย
แวนห้าแวน
ต่อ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 ไหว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 เอาให้หมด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 
เราตัวต้นน่ะได้หมดอ่ะ
มี slow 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 slow แล้ว slow แล้วบอกมาแล้วนะบอกมาแล้วตีตีตี
แล้ว
I am the Flash
ผมเป็นแก๊งอ่ะ
เจ็บสวยครับพี่บอมสวยครับ
ตาย
ตัวเรียบร้อย
ต่อยกดตีธรรมดาด้วยอะไรอ่ะอะไรแล้วมึงไม่กดกลับแล้ว
แล้วปืนกลกูมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยแวนจะตายหรอ
กูยิงปืนกลแล้ว
ได้กูได้กูได้
สวยครับตีอยู่ครับตีอยู่ครับ
ยังสามอยู่
ตีอยู่ครับกิลเดอร์จะเข้าข้างระวัง
ตาย
กิลเดอร์มากิลเดอร์มา
รับกูหน่อย
รับอยู่รับอยู่รับอยู่ไป slow แล้วเข้าบอกตีบอตีบอตีตีเบิร์ดเลยกิลเดอร์ตายกิลเดอร์ตายสวยรับยาวรับยาวรับยาว
บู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 
เอาอีกเอาอีกแฟดมาแฟดไม่ไหวแฟดไม่ไหว
กูปาดักละ
ตายแปดตายแปดตาย
ตายเลยวะ
อะไร มึงทำอะไรอ่ะ
ไปผมมาแล้ว
กูเมียนตีกูใครโซน ลำได้ยินลำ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 มาได้เอกข้างหล่อเร็วไป8 ปีน้อง
ข้างจัดวะ
ข้างเก่ง
ให้เล่นอยู่ล่างอยู่นะ ในกำลัง
บอมดีมาพี่
กูมา ปืนใหญ่ปืนใหญ่นั่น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 ปืนใหญ่
รับหน่อยรับหน่อย
รับอยู่รับอยู่
เราหมดแล้วเราหมดแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเรื่อยๆเรื่อยๆอุ้ย
เฮ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่
บอกกูมีบอกกูมีบอก รับไปคนละบอร์ดแต่มันก็มีบอร์ดฮิวเหมือนกันไอ้ซ่า
นี่แถมให้ศาสตร์อยากรู้ความแรง
สองบอร์ดมรณะเว้ยเพื่อน
ชิวๆดีวะ
อุ้ยโดน
เฮ้ยถึงตายอย่างนี้ถึงตายอย่างนี้ถึงตาย
สองบ่อมรณะ
คอมโบออนเซนในศาสตร์รู้จักเปล่า จิตไงกายหงิดออนเซน
ออนเซน เพิ่งไปแช่มาเมื่อต้นปี
กูมา
ไล่กูไล่กูไล่กูไล่สองบ่อสโลสองบ่อสโล
ตายหมดอย่างนี้ตายหมด
สวยสวยเรียบร้อย
ใครมีฮิวมั่งจ๊ะ
สับกัดนี่ไงคำศัพท์ร้ายถึงร้ายก็รักไอ้น้องเอาเลยข้าง
ท้องเฉย อ้าว
ตายตายอย่างนี้ถึงตายอย่างนี้ถึงตาย
ปืนกล เฮ้ย
มาผมมาพี่ตองหมุนพี่ตอง
กดกลับครับกูอยากได้ตัวมึงจริงเลย
ดีมาครับ
อุ้ยแหวนแหวน
ตัดเลือดแล้วตัดเลือดแล้วตัดเลือดแล้ว
สวยเพื่อน
คำสาปร้ายกัดกินหัวใจของ
ดักอยู่มีบอกมรณะดักไว้มีบอกมรณะดักไว้บอกมรณะดักไว้
รวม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 หน่อยรวมหน่อยรวมหน่อยรวมหน่อย
สดชื่น บอ แซบอยู่นะ
ซอยเขียวผมมาละ
อันติยิงไปซะหน่อยเฮ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
กลางเจ็บกลางเจ็บสัตว์กลางเจ็บสัตว์
ตายเนี่ย
เฮ้ยสนามมวยรถสนามมวยตาย
ตาย
ปอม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 
ตีป้อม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  ตัวเราตีป้อมได้หลายคนอยู่
ตีล่างก่อน
ซับ
โดนบอล
ไม่ตาย
เฮ้ยรอดได้วะ
ขวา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 
ผมตัวให้ผมตัวให้
เอา
ไปครับไปครับยิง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 แหวนตายแหวนตาย
ไปบ้านบ้านไอ้บ้านไม่มีใครตีบ้านไอ้สัส
ฉันไม่ให้แกพาล็อก
เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
ไปรับ
กูตาย
เอาเลสเอาดา
ตีไปวะ
เอาเลสเอามังกร
ตัวเดียวหลุดเดี่ยวโรนัลโดปังสาม
น้องเอกน้องเอกอันตี
หลุดเดี่ยวโรนัลโด ไหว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 แล้วเรา
ไหวไหวไม่มีแวนคือกูไหวเลยไม่มีแวนคือกูไหวเลย
ไหวชิวไหวชิว แอดโอ้โหยิงเจ็บนะเจ็บนะโดนบอก
ไปครับผมยิงครับ
ไล่ไปครับมีคลิปกลางเข้าครับไล่ได้เลยครับไล่ไปเลยครับ double ball combo ออนเซนมาเล่น
โอ้โหกูโดน
เฮ้ยแวนมันซอยกู แต่มันโดนเลข3
โอ้โห frame rate กูตก frame rate กูตกวันนี้ frame rate กูตกไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไหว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 
มันมีแล้วมาไอ้กินโดนกินโดน กินล็อกแม่งดิโอ้ยกูตายเชี่ยกูว่าเล่นไกลๆไม่ดีกูว่ายิงไกลๆด้วย
ยิงแบนเจ็บแบนเจ็บแบนตายแบนตายแบนตาย
เข้าไปเข้าไป
เฮ้ยต๋องมึงก็รวบไปเลยเซ่โถ่เอ้ย
นี่ไงเลข3เฮ้ยสวนเฉย
ตาย
ไอ้โอ้โหแม่งแรงเข้าหน้ากูเลย
เฮ้ยกูติดกลางวงล้อม กูติดกลางวงล้อม กูติดกลางวงล้อมกูไม่เล่นแล้วเฮ้ยกูบอกกูไม่เล่น
พี่ต๋อง
กูไม่น่าออกมาเลยให้กูออกมาทำอะไรวะ
อ้าวไม่ตากแอร์พักแป๊บเดียว
ไม่งเลย
จี
เฮ้ยตัวไหนพี่ต๋อง
My name is Flash.
พี่ต๋องรวบ
กดกลับมึงก็กดกลับสิ โอ้โห
เย่
อะไรกันไม่เป็น ผมว่า
ไอ้ต๋องมีแต่ขาเข้าไม่มีขาออกเลยอ่ะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
พี่ต๋องเขาไม่เคยเล่น The Flash เลยเหรอสักครั้งก็ไม่เคยเหรอวะ
จับเลยไม่ได้จับเลยมึงก็ควรรู้ว่าตัวมันแบบสไลด์เข้าไปได้แล้วก็สไลด์ออกแล้วมึงก็กลับไปเติมเลือดแล้วมึงก็สไลด์เข้าสไลด์ออกมึงรู้ว่าแบบอะไรก็ได้มึงไปแล้วแบบกูพยายามดูอยู่ว่ามึงจะกดกลับยังไงจริงๆมันก็กลับไม่ได้ยากนะแต่มึงไม่กลับ
มันจะได้เปรียบมากเลยนะถ้ามันไม่มีมากาก้า
ไม่เราจะดีขึ้นเว้ยถ้าเอาไอ้เนี่ยไปไหนก็ได้
และนี่แหละครับก็เมื่อเราเอาสตรีมเมอร์10 คนมาหมุนวงล้อก็จะบันเทิงอย่างนี้แหละครับถ้าเมื่อชอบฝากกดไลค์ติดตามแล้วกดกระดิ่งมันจะไปกัน channel ด้วยนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกัน bye.